ขยับไปดูที่ด่านช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กันบ้างคุณผู้ชมด่านตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหแรงงานกัมพูชา170 คนมาต่อคิวจะขอกลับประเทศนะฮะโอ้การตรวจเอกสารการคัดกรองบุคคลคราวนี้ชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดเลยพอตรวจเอกสารครบปั๊บก็ต้องดูว่าใครมีข้าวของสัมภาระอะไรบ้างเห็นแล้วอึ้งเลย ดูนะฮะต้นกวางลองดูคือถุงสายรุ้งข้าวของรถเข็นมากันเต็มไปหมดเลยพอตรวจผ่านก็ทยอย ขนกลับกัมพูชาแล้วมีครอบครัวหนึ่งคุณผู้ชมคือเมียก็อุ้มลูกลูกเล็กนะฮะส่วนผัวก็แบกแม่ขี่หลังพาข้ามกลับประเทศลองดูนะฮะนี่
នេះយាយមកណាអ៊ំអឺបង
នៅជាមួយយូ
អឺគិតនៅណា
ว่ากลับไปก่อนยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกลับไปทำมาหากินอะไรแต่ว่าเผื่อว่าสถานการณ์มันดีขึ้นค่อยกลับมาใหม่แล้วดูนะคือผัวเนี่ยแบกแม่เมียอุ้มลูก
ค่ะ
แต่ทางฝั่งโอเสม็ดก็คือฝั่งของกัมพูชาฝั่งตรงข้ามเราเขาก็เปิดประตูรับปกติเลยเพราะมันเป็นข้อตกลงว่าการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการระบายคนของแต่ละฝั่งที่ตกค้างอยู่เนี่ยให้สามารถเดินทางข้ามไปได้แต่ไม่ให้เอารถเข้ามาแล้วลองดูนะฮะภาพหลังจากนี้พอกลับเข้าไปที่ฝั่งโอเสม็ดเสร็จปรากฏว่าสิ่งที่ผู้สื่อข่าวเราเอะใจคือมีเจ้าหน้าที่เอารถดับเพลิงเนี่ยมาฉีดน้ำล้างพื้นกวางต้น ดูนะฮะ ก็งงว่าเอามาฉีดน้ำล้างพื้นทำไมปรากฏว่า จากการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่บริเวณหน้าด่านโอเสม็ดคือเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์เตรียมต้อนรับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและ
อ๋อใช่ๆมีข่าวว่าจะไปตรวจเยี่ยม
ประธานฮุนเซนที่เตรียมจะเดินทางไปตรงบริเวณด่านชายแดน นี่ฮะน่าจะเร็วๆนี้ไหมเพราะว่าถ้าฉีดน้ำล้างคงไม่น่าจะฉีดวันนี้แล้วมาสัปดาห์หน้า
น่าจะมีรายงานว่าวันนี้นะคะมีรายงานว่าลงพื้นที่วันนี้นะใช่ๆ
แต่ยังไม่เจอ มาดูนะฮะก็เป็นการล้างพื้นทำความสะอาดเอาไว้เรียบร้อยเลยรอท่านผู้นำเดินทางมาเยี่ยมเยือนพื้นที่ด่านชายแดน
หรือติดตามใน Facebook
โอ้ใช่โอ้เมื่อเช้า
ของสมเด็จฮุนเซนกับสมเด็จฮุนมาเน็ตก็ได้นะว่ายังไง
ดูใน Facebook ยัง
เข้าได้ไหม
ไม่โพสต์ยังเข้าได้
ยังเข้าได้อยู่เพราะว่า
เข้าไปส่อง
บางทีเข้าไปดูอ่ะก็เข้าไม่ได้บางช่วงบางช่วงก็เข้าได้แล้วเดี๋ยวนี้เข้าไปดูได้เห็นคอมเมนต์ภาษาไทยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยส่วนพลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่2ค่ะเดินทางไปเยี่ยมโรงเรียนเก่านะคะโรงเรียนบ้านดุงวิทยาอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะไปทำกิจกรรมอาสาพัฒนาภูมิทัศน์โรงเรียนมอบอุปกรณ์กีฬาทุนการศึกษาให้กับเด็กๆแล้วก็กล่าวโอวาทให้กับเด็กๆนักเรียนชั้นม.3
ครับ
ด้วยนะคะท่านบอกว่าดีใจนะได้กลับมาโรงเรียนเดิมมาเจอเพื่อนๆในสมัยที่เคยเรียนด้วยกันเจอครูอาจารย์เจอน้องๆเรียกเด็กรุ่นนี้นะน้องๆ
อ๋อหรืออันนี้คือสิทธิ์พี่กับสิทธิ์น้องนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ทีนี้ไปไหนมาไหนช่วงนี้คนต้อนรับเยอะมากบางคนก็เรียก ในพลมนแคนบางคนก็แซวหรือสถานการณ์ชายแดนช่วงนี้มันก็ร้อนๆไปไหนชาวบ้านก็จะต้อนรับเยอะนะคะเพราะไปแล้วเหมือนแบบเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านนักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าปีนี้เกษียณแล้วสนใจอยากจะมาลงการเมืองไหมกระแสท่านดีไปไหนคนต้อนรับท่านเยอะแบบนี้ท่านบอกว่าขอไม่ยุ่งการเมืองก็แล้วกันเพราะอยากจะอยู่ช่วยแรงประเทศชาติอย่างเต็มความสามารถก่อน
ไม่เปลี่ยนครับผม ไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองครับแล้วก็ อยากอยู่รับใช้พี่น้องประชาชนแล้วก็ เราจะช่วยประเทศชาติอย่างใดอย่างหนึ่งได้ก็ ขึ้นอยู่กับอนาคตนะครับแต่ว่า เพื่อส่วนรวมเพื่อแผ่นดินเพื่ออะไรอย่างเดียวครับ
อีกไม่กี่วันนี้ก็จะเกษียณแล้วจะมีอะไรฝากถึงท่านแม่ทัพคนใหม่ไหมครับ
ผมมั่นใจอยู่แล้วครับว่าเขาจะทำหน้าที่ได้ดีก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับยังไม่ทราบว่าท่านใด ขึ้นกับผู้บัญชาระดับสูงที่จะคัดเลือก
ส่วนหากตนเกษียณไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครจะมารับตำแหน่งต่อนะคะขึ้นอยู่กับทางผู้บังคับบัญชาแต่เชื่อว่าผู้ที่มารับตำแหน่งต่อทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติได้ดีอยู่แล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวตามสถานการณ์ชายแดนกันต่อนะครับ
ครับ